สายๆมาคนยังกะมดพี่น้องต่อแถวกันไปเห็นอย่างนั้น ยังกะมดเลย โอ้ ต้องซื้อตั๋ว คิว อันนี้ให้เป็นไกด์ให้ด้วยค่ะทุกคนค่ะผู้ใหญ่ประมาณนี้แหละสิบหกเด็กนะคะพี่น้องถ้าใคร Family เยอะๆก็จ่ายเป็น Family จะถูกกว่า รู้แต่ว่าเก่าแก่นะพี่น้องเกือบพันปี ปราสาทพี่น้องคะปราสาท เกี่ยวกับราชวงศ์เนาะค่ะ พระมหากษัตริย์ราชินีของพระมหากษัตริย์อังกฤษจังสนะพี่น้องของอังกฤษนั่นแหละจ้ะมันหลายอย่างเนาะพี่น้อง รู้แต่ว่ามันสวยมันนี่เราก็ดูไปใส่จำไม่ได้แล้ว เกี่ยวกับประวัตินั่นนะจ๊ะ โอ้พี่น้องเห็นด้วยตาเปล่านี่สวยมากเลยนะสวยมากๆเลย วันนี้มันครึ้มแต่ไม่เป็นไรค่ะ มีเก้าอี้ของคาเฟ่มันก็คือเต็มนั่นแหละส่วนใหญ่ เป็นหินของปราสาทพี่น้องค่ะ หลายๆอย่างนะเขาจะบอก ถ่ายไม่หมดหรอกจ้ะแต่ว่าถ่ายให้ทุกคนได้ดูด้วยกัน ตามนี่น้องเมลี่ก็เรียนรู้ไปน้ำแล้วนะจ้ะพี่น้องคะพ่อเขาจะรู้ไหมคือเขาเป็นคนชอบ history ชอบประวัติศาสตร์ เพิ่นบอกลูกคนนี้คน โอ้สวยอลังการ มันเป็นแหล่งประวัติศาสตร์ให้เด็กได้เรียนรู้ด้วยตรงนี้เนี่ยเป็นที่ยิงธนูนะไมเคิลว่ามันจะเป็น angle คือหมายถึงว่าไม่ได้เป็นช่องตรงหรือไหม ยิงออกไปแต่ว่าคนยิงเข้ามาไม่ได้สินะพี่น้อง แถวๆนี้ มันก็คงจะเป็นรอบๆอะไรคะ
Missing you back.
อย่า มันคงจะเป็นรอบๆปราสาทนะนะคะมันจะมีส่วนที่เหลือส่วนที่หักพังไปบ้างก็มี นี่ถ้าเป็น ปกติมันจะต้องดูแบบนี้นะพี่น้อง แต่ตอนนี้ก็จะเหลือแต่รากสลักหักพังแต่ว่าเขาก็คงคงไว้จ้ะ คนไหนสนใจพี่น้องคะก็อ่านเอาเนาะ มี building สร้าง แล้วก็ตรงนั้นก็จะมีประวัติด้วยค่ะเกี่ยวกับ king ของเขาที่โดน นั่นแหละจ้ะนั่น กิจกรรมให้เล่นหลายค่ะคุณพ่อกับลูกเพิ่นแข่งกันจ้ะ เอาให้ Dad ก่อนบ่ ให้มันไปคล้องเลยโอ้วันเชื่อ Dad วันเมลี่เอาเชื่อมึง <laughs> อย่ากะให้มันถูกสิเลยไม่นี่ <laughs> ขยับไปนู่นอีก <laughs> ไม่ได้ไม่ได้ตอนนั้นมันไม่คล้อง ไปจะพาไปพี่น้องค่ะต้องปูพรมแดงกันบ่พี่น้อง <laughs> ปราสาทราชวังเดี๋ยวจะพาทุกคนเสด็จจ้า ไปเสด็จไปสองคนนะเสด็จ <laughs> เสด็จขึ้นไปที่พักของเรานะคะทุกคนค่ะ มันใหญ่แบบว่าอลังการมากๆเลย ตื่นเต้นพี่น้อง โอ้ยมีทุกอย่างในปราสาทนี่ละ โอ้ยราชวงศ์อังกฤษนี่ ซับซ้อนนะนะพี่น้อง เหมือนกับของเรานั่นแหละจ้ะเหมือนกับของบ้านเรา เห็นว่าพี่น้องรอบๆปราสาทมันก็จะมีที่พวกชายไทยให้ดูตอนนั้น อังเคิล ที่ว่าที่ยิงธนูเวลามีข้าศึกอย่างนะพี่น้องจ้ะ เหมือนกับบ้านเราใช่ไหมพี่น้อง หมายถึงเหมือนกับทางเหนือของอังกฤษเห็นป่ะวิวมันก็สวยแบบนี้แหละจ้ะคิดเอาว่าคน นานแล้วเขาเอาขนหินขึ้นมาสร้างนะพี่น้องเนาะ มือเจ้า เป็นพันๆปี ไมเคิลบอกว่าหมายถึงว่าตามประวัติศาสตร์ถ้ามันไม่มีเกี่ยวกับไอ การต่อสู้ระหว่าง ประชาชนกับ เนี่ยกับกับ กับราชวงศ์นะมันก็คงจะตั้งสง่างามอยู่อย่างนี้นะพี่น้องเนาะ อันนี้มัน นี่แหละที่ที่ใส่เรียกว่า civil ที่เขาว่า Civil War นะไหมพี่น้อง Civil War ของอังกฤษนานแล้วนะนะจ๊ะ เมืองแน่ละมูเจ้า มันเป็นพันๆปีเนาะ คนที่เขาเจ้าสั่งอะนะคนใดเป็นคนสุดท้ายที่จับก้อนหินก้อนนี้เอาใส่ บางอันมันก็ร่วงโรยแล้วนะนะจ๊ะ แต่เขาก็มาทำให้มัน ให้มันเซฟมานะจ๊ะ ให้คนได้เยี่ยมชมได้ เห็นไหมนะจ๊ะเขาจะมาทำ สวยมากเลยพี่น้องค่ะนนหมู่หมู่บ้านวิวหมู่บ้าน โอ้ใช่ว่าจะอดถ่ายโอ้ยหยุดถ่ายแล้วมันจะยาวเนาะอดไม่ได้มันสวยพี่น้องสวยมากๆยืนยืนยืนอยู่ที่สูงสูงพ่อกับลูกไปฝั่งนู้นแล้ว ด้วยความสะออนน่ะแม่จ้าพี่น้องค่ะ ของความเก่าแก่ นี่ไงเมรีน้อยอยู่นี่ปะ <laughs> พ่อไปไหน พี่น้องทรายจะจบคลิปปราสาท ไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เยอะมากๆเลยเนาะค่ะ หมายถึงว่าก็เหมือนที่ทรายเล่าสู่ฟังแหละความสำคัญมันก็ประมาณนั้นแหละจ้ะที่จำที่ทรายจำได้เนาะนอกนั้นใครอยากเอาที่แบบว่ามัน ละเอียดละเอียดก็ไปอ่านดูนะคะ จบไว้แค่นี้นะคะ คลิปเอ่อ อย่างก็ปราสาทเพิ่นน่ะเขา C O R F E Castle
So I wonder if they would say, they would say.
บ๊ายบาย เป๊ปซี่ ไม่เคย
Hold on, hold on.
เป๊ปซี่
What? Nothing to see there.
We're going to have a look at the view.
Oh, you carry on. It's a video.
That's a good one.
Yeah. Georgia!